ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้กลับมาพบกับดาด้าอีกแล้วนะคะ กับช่องนะคะ See you again <laughs> อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ ดูกันก่อน วันนี้นะคะดาด้านะคะก็จะมา reaction นะคะ อ่ะยูทูบเบอร์นะ วันนี้เปลี่ยนเป้าหมายค่ะ <laughs> วันนี้เราจะมา reaction เพลงของยูทูบเบอร์นะคะ ชื่อดังต้นๆของเมืองไทยเลยดีกว่านะคะ ช่อง mymatenate นะคะ หรือพี่เนทนะคะ feat กับแจ็คแป๊บโฮอยากโดนช้อนแกงว่ะตึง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 อะไรอย่างนี้นะคะ แต่เพลงพี่แจ็คก็คือแบบไม่ตอนนั้นยังไม่ได้ทำ YouTube เนาะก็ยังไม่ได้แบบreact อะไรอย่างนี้ แต่วันนี้ทำแล้วก็อยากจะ react นะคะ เพลงของพี่เนทชื่อเพลงว่ายืมค่ะ จาก mymatenate feat x MVL แล้วก็ feat แจ็คแป๊บโฮ นะคะProduce by MVL นั่นเองค่ะ ตอนนี้คือปล่อยเพลงเนี่ยดูจากที่ดูนะคะ ปล่อยเมื่อวันที่ 16 แล้ววันนี้ที่ได้อัดก็คือวันที่ 18 ก็แสดงว่า 2 วันนี้เองแบบสดๆร้อนๆแบบจิ้มเข้าไปเพลงนี้ร้อนจี๋แน่นอนนะคะ และก็ถึง 1 ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วปรบมือเลยค่ะ ถึงล้านวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะอยากจะรู้เหมือนกันยูทูบเบอร์ผันตัวเป็นศิลปินนักร้องจะแบบว่าเฮ้ยอะไรยังไง จะแบบว่าเพราะขนาดไหนนะคะ แล้วก็เนื้อหาเพลงเนี่ยยืม ไม่พ้นเรื่องตังค์แน่นอนอะจากเดาอะ ว่าปะเนาะอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก่อนอื่นเลยก็ฝากกด subscribe กดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ดาดาทำคลิปต่อไปด้วยค่ะอ่ะเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มกันเลยนะ ยืม mymatenate x MVL เฮ้ยทำนองก็ได้อยู่นะได้แหละ ไม่ได้อยู่ได้เลย แจ็คปะ
ขอยืมเงินสักหน่อยได้ไหมหมุนไม่ค่อยทันขอไม่มาแค่3-4 พันค่าน้ำค่าไฟคือแน่นอนไม่ต้องห่วงคนกันเองต้องเชื่อใจรับรองว่าไม่หนีไม่หายไม่ต้อง
ว่าแล้วเรื่องเงินยืมเงิน สำเนียงฝรั่งแบบเท่เนาะ ไป
เป็นเพื่อนกันมาตั้งนานในเฟซแต่ไม่เคยที่จะคุยจะ
แม่ อ๋อมา
talk อยู่ๆเข้ามาทำเป็นเรียก my friend กดเข้ามาทักทายใน inbox บอกว่าจำได้ไหมว่าเรานั้นเคยเจอกันมาก็ตั้งหลายทีเป็นเพื่อนกันมานานติดตามผลงานมาก็ตั้งหลายปีดูท่าทางว่าเรานั้นก็จะเป็นคนที่นิสัยดีเป็นคนมีน้ำใจท่าทางก็ดูจะ
อ๋อ เพื่อนมายืมตังค์
wealthy
แต่ ตอนนี้เพื่อนลำบากอยากขอ
ตอนนี้ เพื่อนกลับมาหาทำดีใหญ่เลย
ความเห็นใจ ขอยืมเงินสักหน่อยได้ไหมหมุนไม่ค่อยทันขอไม่มาแค่
ชอบอ่ะ ชอบสำเนียงเนทอ่ะขอความเห็นใจ เสียงสำเนียงน่ารักอ่ะ แล้วก็แบบพูดชัดด้วยนะภาษาไทย
3-4 พันค่าน้ำค่าไฟคืนแน่นอนไม่ต้องห่วงคนกันเองต้องเชื่อใจรับรองว่าไม่ม
ดูแต่งตัวดิ นี่แหละคนเอ็นเองี
ไม่หายไม่ต้องห่วง
ตัวดีเลยเนาะสมัยเนี้ย
ตอนที่จะยืมเช้าก็ทักเที่ยงก็ทักบ่ายก็ทักเย็นก็ทักไม่พักเลยตอนที่จะคืนติดธุระติดธุระโทรศัพท์ไม่รับเลยเอาแต่บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูเธอท่านจะเลี้ยวเลี้ยวแล้วก็คงจะเบี้ยวเบี้ยวเหมือนเคยบอกว่ายังไม่พร้อมแต่สภาดียอรักแต่เลยไปทอนเอาเฉยเลย
เออ จริง โอ้โหทำดีใหญ่เลยเนาะ จะยืมเงินเหรอว่างั้นมาซ่าน
แต่
แหมแจ็คดูแจ็คดูแจ็ค
ตอนนี้คืนลำบาก
มา
ขอ
ตั้งนานไม่กลับมา
ความเห็นใจ
ตอนนี้กลับมาขอความเห็นใจ
ขอยืมเงินสักหน่อยได้ไหมหมุนไม่ค่อยทัน
สักหน่อย เฮ้ยทำนองดีแล้วแบบเฮ้ยดีอ่ะ
ขอไม่มาแค่ 5-6 พันค่าน้ำค่าไฟ
พัน น้ำค่าไฟ
คืนแน่นอนไม่ต้องห่วงคนกันเองต้องเชื่อใจรับรองว่าไม่มีไม่หายไม่ต้องห่วงไม่มี
เอ้ยเพราะนะ ไฮ
ไม่มี
ไม่หนี
ไม่ใจไม่ต้องห่วง
ไม่ ว่าแล้วไม่มีไม่หนีไม่จ่ายอ่ะ
ไม่มี ไม่ดี
ไม่ดี
ไม่ใจไม่ต้องห่วงไม่มี
ไม่จ่าย ไม่หนี
ไม่ดี
ไม่หนีไม่จ่าย
ไม่ใจไม่ต้องห่วงไม่มี
ตัว
ไม่ดี
ไม่มี ไม่ดี
ไม่ใจ
ไม่จ่าย
ขอยืมเงินสักหน่อยได้ไหมหมุนไม่ค่อยทัน
สักหน่อยได้ไหม ไม่คอย
ขอไม่มาแค่7-8 พันค่าน้ำค่าไฟคืนแน่นอนไม่ต้องห่วงคนกันเองต้องเชื่อใจ
7 8 พันค่าน้ำค่าไฟ เอง
รับรองว่าไม่ม
คนกันเองตัวดีเลยสมัยเนี้ย
ีไม่หายไม่ต้องห่วง
ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายค่ะ เออ แม่เพลง
ขอยืมเงินสักหน่อยได้ไหมหมุนไม่ค่อยทันขอไม่มาแค่7-8 พันค่าน้ำค่าไฟคืนแน่นอนไม่ต้องห่วงคนกันเองต้องเชื่อใจ
ยืมเงินสักหน่อย 7 8 พัน นะคะ เป็นเพลงเนื้อเพลงที่แบบว่าเอ้ย มันร้องไปแบบ ดูดิแค่ฟังแค่ตรงเนี้ย
รับรองว่าไม่มีไม
สามารถแบบร้อง่ได้เลยอะ
หายไม่ต้องห่วง
เนื้อเพลงจำง่ายมากอะ เข้าติดหูมากเลยอะทุกคนเพลงแบบติดหูนะว่าไปติดหูเลยทั้งแบบว่าทำนองก็แบบเมโลดี้ดีอะแล้วก็เนื้อหาเพลงก็คือไม่มีไม่หนีไม่จ่ายคนกันเองเนาะ <laughs> ต้องเชื่อใจอะไรประมาณนี้แบบ <laughs> พี่แจ็คก็แบบอะไรนะแบบ <laughs> ตลกอ่ะไม่เนก็แบบเอ้ยเสียงแบบว่าฝรั่งอะเนาะความฝรั่งก็แต่แบบเสียงคือแบบตัว พูดคือชัดนะแต่แบบเอ้ยเสียงทำนองแบบดูเสียงแบบน่ารักเนาะน่าฟัง แล้วก็แบบ ไม้ก็คือดีอ่ะพี่ไม้อ่ะก็ดีมากเลย ไม่ต้องทวงไม่มีไม่หนีไม่จ่ายชอบท่อนนี้สุด คนกันเอง อ่ะก็จบไปแล้วนะคะกับการ reaction ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และก็กด subscribe ให้ช่องดาด้าด้วยนะคะ หรือใครอยากให้ดาด้า react อะไรก็คอมเมนต์ใต้ล่างคอมเมนต์ค่ะ วันนี้ดาด้าก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ